นาราเคปกะเทยโพสต์ซึ้งความในใจหลังศาลเมตตาให้โอกาส สืบเนื่องจากวันนี้ 20 กุมภาพันธ์ 2568 คนใกล้ชิด นาราเคปกะเทย หรืออนิวัฒน์ปทุมถิ่นโพสต์เผยเรื่องราวของนาราในวันที่ขึ้นศาลอีกครั้ง บอกว่าขอให้นาราประกันอุทธรณ์ออกมาได้ด้วยเถอะศาลตัดสินมา 28 ปี 7 เดือน รับสารภาพเหลือ 14 ปี ปรับ 70,000 บาท ล่าสุดนาราได้รับการปล่อยตัว นาราก็ได้เคลื่อนไหวโพสต์เฟซบุ๊กเผยความในใจว่า ฉันจะจำเหตุการณ์นี้ไปไม่ลืม ขอบคุณบททดสอบชีวิต ขอบคุณตั้งแต่วันที่ออกมา ที่ฉันไม่เคยหยุดพยายามใช้หนี้ ถึงแม้ฉันจะต้องไม่ใช้แล้วก็ตาม มันทำให้ฉันได้กลับไปอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคน เหนื่อยทั้งวัน แต่ก็หายใจได้อีกเปาะหนึ่ง วันนี้นาราขอขอบคุณทุกกำลังใจ ขอขอบคุณแรง support ที่มอบให้เด็กคนนี้ นาราจะเอาเงินให้กับผู้เสียหาย แล้วก็เริ่มทำตามสัญญา ขอขอบคุณทุกกำลังใจมากนะคะ ขอขอบคุณลูกหนี้ทุกคนที่รอได้ นาราสัญญาว่า นาราได้พูดไว้ออกมา นาราตั้งใจทำธุรกิจไฟเบอร์ของให้ดีที่สุด และจะทำให้ตัวเอง หมดหนี้ไวที่สุด ขอขอบคุณทุกประสบการณ์ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคน ที่เอ็นดูเมตตานาราเคปกะเทย วันนี้คิดว่าตัวเองจะไม่ได้กลับบ้านซะแล้ว เหนือฟ้ายังมีฟ้า ขอขอบคุณความเมตตาจากศาลที่ให้โอกาสหนูอีกครั้ง ขอบคุณเจ้าหนี้วันนี้ที่ตัดสินใจแถลงไม่ติดใจเอาความให้หนู ขอขอบคุณทนายไนท์ที่ช่วยในคดีหนูในครั้งนี้ ขอขอบคุณแรงจากใจทุกคนที่มอบให้หนู ขอขอบคุณแม่ที่เป็นแรงผลักดันให้หนูได้สู้ต่อและครอบครัว พรุ่งนี้จะเป็นวันเริ่มต้นใหม่ที่ดี ขอขอบคุณทุกกำลังใจ สัญญาว่าหลังจากนี้จะตั้งทำธุรกิจไฟเบอร์ นาราให้ดีที่สุด ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้กับน้องนารา และอุดหนุนด้วยนะ รักทุกคน ขอบคุณค่ะ